เฮทั้งวงการ ดาราสาวประกาศข่าวตั้งท้องแต้วเบลล่าเฮยินดี ออกมาประกาศข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่อีกคนแล้วสำหรับนักแสดงสาวคนสวยมะปรางวิราการ หลังจากที่เธอเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่ม พันตำรวจตรีดร.ชรพรประกฤต ล่าสุด มะปรางได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวโชว์ผลอัลตราซาวด์ท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า อูอีอูอีหายหน้าหายตาไปนาน กลับมาพร้อมข่าวดีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเบย ถ้าใครเห็นละสงสัยทำไมอ้วนจัง เขาท้องงงนะเป็นแพ้ท้องที่ประหลาดมากคือแพ้ละต้องกินไม่งั้นออกลิ้นขมกินได้แต่หวานหวาน แต่ได้ผ่านพ้นช่วงโหดไปแล้วพอแต่งหน้าไหว เลยเอาข่าวดีบอกทุกคนครับผม ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ